หวัดดีครับเพื่อนวันนี้วันหยุดสบายผมมาอีกแล้ว วันนี้นะครับต่อเนื่องจากคลิปที่ผมอัปเดตทดสอบเจ้าตัวนี้นะครับKimber LAPD สวัสดิ์ Custom 2 นะครับที่ผมบอกว่ามันมีปัญหานิดนึงนะครับเรื่องการสับแก๊สไม่แตกนะครับก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาเนาะที่เราอาจจะเจอกันและบางทีเราอาจจะหาไม่เจอนะครับถ้าเกิดเราจะรู้ได้ก็คือต้องรื้อมันนั่นเองนะครับวันนี้ผมจะมาบอกนะครับว่ามันจะเป็นตรงไหนแต่ผมไม่ได้รื้อให้ดูนะแต่ผมจะเล่าละเอียดให้ฟังนะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็คือโมเดล 1911 มันเหมือนกันหมดแหละครับทุกบริษัทนะครับที่เป็นโมเดลนี้นะครับ1911 เนาะตัวนี้อย่างที่เพื่อนเห็นไปในอัปเดตเนาะมันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับแต่ความสึกหรอความเสียหายมันก็มีตามระยะเวลาการเล่นนะครับทุกๆอย่างนะของเล่นของใช้อะไรก็ตามนะครับตัวนี้ก็เป็นนะครับคือในตอนที่ผมทดสอบก่อนที่จะเก็บนะครับก็พอยิงเล่นเสร็จผมก็เช็คนู่นนี่นั่นแล้วก็ทำความสะอาดเก็บนะครับก็ไม่ได้ดูอะไรเนาะพอมาอัปเดตในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ครับมันสับไม่แตกครับก็คือนี่เหนี่ยวไกโป๊ะ ไม่ทำงานสับแก๊สไม่ลงนะครับทีนี้ผมก็เอาแล้วล่ะเป็นอะไรเนี่ยก็เลยต้องเช็คดูนะครับเช็คต่างๆอันดับหนึ่งที่ผมบอกคือเช็คแหนบสามชายนี้ก่อนนะครับเช็คแหนบสามชายแล้วลองตั้งใหม่ลองอะไรแล้วไม่หายนะครับก็คิดว่าเป็นที่ main spring มันอ่อนนิ่มหรืออะไรหรือเปล่าลองเปลี่ยน main spring ไอสปริงที่อยู่ใน main spring นะครับ เอาเปลี่ยน main spring ดูว่าเป็นยังไงไหมหายไหมไม่หายนะครับก็ต้องถึงเวลารื้อละก็เลยรื้อนะครับรื้อออกมาในปืน 1911 โมเดล 1911 เนี่ยเวลาเราถอดออกมาใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมถอดออกมาให้ดูเลยข้างในหน่อยนะ นี่ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับมันจะมีโครงตัวนี้นี่เราถอดมันเหมือนกันนะแต่น็อตมันจะไม่เหมือนกันเนาะจะมีน็อตตรงนี้กับน็อตตรงนี้นะแล้วก็มีสลัก2ตัวตรงนี้นะครับพอเราออกหมดนะครับเราจะสามารถยกโครงมาได้เนาะพอยกโครงมาเสร็จมันจะมีชุดยิงอยู่ในนี้นะครับนี่ชุดยิงอยู่ตรงนี้เนาะ ตรงในนี้แหละที่มันมีปัญหาก็คือนี่ตัวนี้ครับนี่ นี่ สปริงตัวนี้ครับ สปริงตัวนี้คือสปริงตัวตอกวาล์วครับนี่อันนี้คือเข็มตอกวาล์วนะครับนี่ อันนี้เป็นของโมเดล 1911 ครับแต่เป็นของยี่ห้ออื่นเนาะแต่ก็คล้ายกันแหละนี่เป็นแบบนี้นะเข็มตอกวาล์วตัวนี้มันจะมีหน้าที่เกี่ยวเงี้ย แล้วพอ hammer หรือนกเนี่ยมันตีมามันก็จะดันนะครับมันดันกันนะ แล้วตัวนี้มันก็จะไปแตะไปตอกนี่ ตอกวาล์วปุ๊บแล้วมันก็จะทำงานบริหารตามปกตินะครับทีนี้เนี่ยผมก็ เหนี่ยวไกเท่าไหร่มันก็ไม่ตอกนะครับก็เลยถอดออกมาเรียบร้อยเสร็จไอ้ตัวนี้เนี่ย สปริงตัวนี้ครับนี่ มันงอครับตรงนี้นี่ปกติลักษณะจะเป็นแบบนี้เนี่ย อันนี้ก็งอแล้วเห็นไหมอันนี้เป็นตัวเก่าที่ผมเปลี่ยนไปนะครับผมเปลี่ยนอันนี้เป็นตัวเดิมนะของรุ่นไหนสักจำไม่ได้นะครับเนี่ยมันงออย่างเงี้ยแต่มันงอหนักกว่านี้ครับมันงอหักไปเลยอ่ะ ผมก็เลยต้องดัดกลับให้มันตรงจริงๆแล้วมันจะต้องตรงแบบนี้นะครับนี่ตัวเนี้ย ตรงเนี้ย เนี่ยมันจะต้องตรงแบบนี้เนี่ยครับเป็นฉากเงี้ย อันนี้มันจะต้องเป็นฉากลงมาอย่างนี้นะเนี่ยเดี๋ยวก่อน เนี่ยมันจะต้องเป็นแบบนี้นะครับเป็นฉากตรงเลยอ่ะ มันถึงจะทำงานปกตินะปรากฏว่าไอ้ตัวเนี้ยมันงอหักเลย ผมเลยต้องดัดกลับแล้วก็ใส่คืนแล้วก็ลองยิงทดสอบดูหายสรุปคือเป็นที่ตัวนี้นะครับนี่สปริงเข็มตอกวาล์วนะครับอันนี้ก็เป็นอีก กรณีหนึ่งถ้าเกิดบีบีกันชนิดปืนสั้นโมเดล191ของเพื่อนนะครับมันเกิดสับแก๊สไม่แตกนะครับลองเช็คอย่างอื่นแล้วก็หาไม่เจอนะครับต้องลองถอดตัวนี้มาดูนะว่าไอ้ตัวนี้ผิดปกติไหมนะครับยังอยู่ทรวดทรงองค์เอวของมันเหมือนเดิมไหมนะครับก็คืออันนี้จะตรงนะครับแล้วก็หักงอเป็น90องศา ไม่มีงออะไรไปมากกว่านี้นะถ้าเกิดมันมีการงอหักมากกว่านี้ก็ต้องดัดกลับเป็นแบบเดิมแล้วก็ลองทดสอบดูนะครับว่ามันหายหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงก็เลยมาเล่าให้เพื่อนฟังนะครับว่ามันอาจจะเป็นกรณีนี้ได้นะครับก็จะได้เล่นไปด้วยทำไปด้วยได้เป็นนะครับก่อนที่เราจะส่งซ่อมช่างถ้าเราทำไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดทำได้แล้วก็ลองทำดูก่อนนะครับวันนี้ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับคลิปนี้เล็กน้อยไว้จะเหลือเพื่อนบ้างนะครับผิดพลาดในมีด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมสวัสดีครับ